ละครชีวิตรักลูกสาวแม่เบี้ยตอนที่6ลินโทรตามรื่นไหมให้มาทำอาหารให้กับลูกสาวเพราะร้านที่จะมาส่งกับข้าวลดความอาหารหกลงข้างทางไปหมดแล้ว แม่รินคะ แม่รินเรียกรื่นไหมมาทำอะไรล่ะคะ มาช่วยทำอาหารสิยะรถที่จ้างมามันคว่ำหมดเลยอะ โอ้โห แล้วแบบนี้ก็ต้องเสียค่าเสียหายฟรีสิคะ เรื่องอะไรฉันจะไปจ่ายล่ะอาหารยังไม่ได้เลยนี่อย่ามัวพูดมากอยู่เลยรีบทำรีบเสร็จแขกมาแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้กินกันพอดี ได้ค่ะแม่ริน ว่าแล้วรื่นไหมก็ทำอาหารตามคำสั่งทำอาหารมากมายหลายอย่างเพื่อไม่ให้รัดเกล้าอับอายขายหน้า เสร็จหรือยังรื่นไหม เดี๋ยวแขกก็หิวกันพอดีหรอก กำลังเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวทำเพิ่มอีก 2-3 อย่าง เดี๋ยวยกออกไปตั้งโต๊ะรอเลยก็ได้ค่ะ ดีอย่าให้รัดเกล้าอับอายขายหน้าเชียวนะอาหารจะต้องอร่อย รับรองว่าอร่อยทุกอย่างค่ะ นารินไม่เชื่อก็ชิมดูได้นะคะ ชิมแน่ละอย่ะฉันกลัวว่าหล่อนจะทำให้น้องเสียหาย อาหารวันนี้อร่อยมากเลยนะคะคุณป้า อร่อยทุกอย่างเลยจริงๆดูสิผมกินจนพุงยืดหมดแล้ว <laughs> ปากหวานนะจ๊ะเราเนี่ยพ่อเลอสัน ทุกอย่างเนี่ยฝีมือของรัดเกล้าเขาละจ้ะแม่เนี่ยเพลียเพราะว่าน้ำหนักแม่ขึ้นเวลาลูกคนนี้ลงครัวทีไรอ่ะ คุณแม่แล้วก็พูดแบบนี้รัฐก็เขินแย่สิคะ โอ้โหถ้าแบบนี้ต้องให้น้องรัฐไปสอนแม่ครัวที่บ้านแล้วล่ะครับเพราะว่าทำอร่อยมาก แม่ครัวที่บ้านผมฝีมือไม่ได้เรื่องเลย ได้เสมอค่ะเพื่อพี่เลอแล้วเมื่อไหร่บอกรัฐได้เลยนะคะ พรุ่งนี้เลยไหมครับ ผมเบื่ออาหารป้าแจ๋วเต็มทีแล้วบอกตามตรงว่าที่ผมกินเนี่ยเพราะว่าแกเป็นแม่นมของผมแต่แกทำอาหารไม่ได้เรื่องเลย <coughs> พรุ่งนี้เลยล่ะคะพี่เลอ ทำไมต้องตะกุกตะกักตกใจอะไรครับน้องรัฐ ไปพรุ่งนี้เลยครับเพราะว่าผมเนี่ยติดใจรสชาติอาหารฝีมือของน้องรัฐครับ ก็ได้ค่ะเพื่อพี่เลอรัฐไปได้ตลอดเวลาค่ะ รัดเกล้าบอกทั้งๆที่ในใจเกือบจะร้องไห้อยู่แล้ว ชายหนุ่มคุยต่ออีกพักใหญ่จึงลากลับ รัดเกล้าร้อนใจมากเพราะรู้ดีว่าตัวเองทำอาหารอะไรไม่เป็นแม้แต่อย่างเดียว เอายังไงดีคะแม่ แม่ก็รู้ว่ารัฐทำอาหารไม่เป็นแค่ไข่ดาวก็ยังไม่เลยอ่ะ โอ๊ยจะไปสอนใครได้ แม่ก็ทำไม่ค่อยอร่อย หนูก็ทำง่ายๆสิลูกปลากระป๋อง คุณแม่ปลากระป๋องมันไม่จำเป็นต้องไปสอนใครนะคะแค่เทออกจากกระป๋องมันก็ได้กินแล้วอะ แหมแม่ก็คิดไม่ออกนี่นา ก็ขนาดไข่ดาวลูกก็ยังทำไม่เป็นเลย เอางี้ไหมให้นางไหมมาสอน ก็คงต้องอย่างนั้นแหละค่ะให้คุณแม่สอน ฝีมือทำกับข้าวคุณแม่ก็ไม่ได้ต่างกับรัฐหรอก ลูกคนนี้นี่ถึงยังไงฝีมือแม่ก็ทำอาหารเลี้ยงแกมาจนโตก็แล้วกันนะ แล้วรื่นไหมก็สอนรัดเกล้าทำอาหาร หญิงสาวทำไปบ่นไป โอ๊ยตายละ มือเหม็นหมดเลย เล็บก็หัก โอ๊ยทอดปลาน้ำมันก็กระเด็นใส่โอ๊ยเหม็นเหม็นไม่ไหวแล้วว่ะ โอ๊ยไม่ไหวละเอายังไงดีเนี่ยพี่ไหมพรุ่งนี้พี่ปลอมเป็นรัด อะไรนะ ปลอมเป็นรัดใส่ชุดเหมือนกันแอบไปที่บ้านเขาแล้วพี่ก็แอบมาเปลี่ยนตัวกับรัฐรัฐจะไปซ่อนพออาหารเสร็จพี่ก็กลับไปได้เลย ถ้าเกิดเขาจับได้ขึ้นมาล่ะ รัฐ มันเสี่ยงมากเลยนะ พี่ก็อย่างโง่ให้เขาจับได้สิเรื่องแค่นี้เองไม่เห็นจะยากเลย ก็ได้แต่ถ้าโดนจับได้รัฐอย่ามาโทษพี่นะ ไม่โทษหรอกนะ พี่ก็พยายามอย่าเซ่อซ่าให้เขาจับได้ก็แล้วกัน ว่าแล้วทั้งคู่ก็ต้องแต่งตัวเหมือนกัน เพื่อที่จะไปบ้านของเลอสัน สองสาวออกไปรอแท็กซี่หน้าบ้านไม่ยอมให้เลอสันมารับ เอ้าสองสาวจะไปไหนจ๊ะแต่งตัวเหมือนกันเปรียบเลย บังเอิญว่าคุณพ่อก็ซื้อชุดเหมือนกันมาให้นะคะพี่ส้ม ขอตัวนะคะแท็กซี่มาละ แล้วทั้งคู่ก็ไปถึงบ้านของเลอสัน รัดเกล้าสั่งให้พี่สาวแอบซ่อนอยู่อีกมุม พี่รออยู่ตรงนี้นะ เมื่อไหร่ที่รัฐให้สัญญาณก็แอบเข้าไปในครัวอย่าเซ่อซ่าโผล่หน้าออกมาเชียวไม่งั้นระหว่างพี่กับรัฐเราตัดขาดกัน ได้จ้ะ มาแล้วเหรอจ๊ะรัฐ พี่จะไปรับก็ไม่ยอม เลยต้องลำบากมาเองเลย ไม่ลำบากหรอกค่ะ รัฐเกรงใจไม่อยากลำบากพี่เลอ มาค่ะจะให้รัฐสอนใครทำว่ามาเลยนะคะ สอนพี่นี่แหละจ้ะ อะไรนะคะ ไหนว่าให้สอนแม่บ้านของพี่ แม่บ้านพี่เกิดลา ไม่เป็นไรสอนพี่ก็ได้ คือว่า มีปัญหาอะไรล่ะจ๊ะน้องรัฐ อ๋อ ปวดท้อง รัฐปวดท้องปวดมากเลย เอ้าปวดท้องหน้าเขียวเลย ถ้างั้นเดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาลก่อน แล้วเลอสันก็พาหญิงสาวไปที่โรงพยาบาล ทำให้รื่นไหมที่ซ่อนตัวอยู่เพื่อรอน้องสาวเรียกรอแล้วรอเล่าจนมืดค่ำก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรจากน้องสาวเสียที เลอสันกลับมาแล้วเขาได้ยินเสียงคนเดิน จึงแอบไปดู แล้วเขาก็ต้องตกใจ ที่เห็นหญิงสาวเดินผ่านมา เฮ้ยคุณ เฮ้ยตายแล้วคุณเลอ คุณรื่นไหมนี่คุณมาทำอะไรที่บ้านผม บ้านคุณเหรอคะ ถ้างั้นคุณก็เป็นแฟนรัดเก้า ผมไม่ใช่แฟนรัดเก้านะ แต่วันนี้รัดเข้ามาที่นี่ทำไมคุณมาที่นี่ด้วยท่านยังแต่งตัวเหมือนกันอีก คือ บอกความจริงกับผมมานะผมไม่ชอบคนโกหก ถ้าฉันบอกคุณต้องสัญญานะคะว่าคุณจะไม่โกรธรัฐ ได้ ฉันกับรัฐเราตั้งใจจะสลับตัวกันค่ะเพราะว่ารัฐเขาทำกับข้าวไม่เป็น เฮ้ยผมนึกอยู่แล้วเชียว สงสัยอยู่แล้วล่ะก็เลยแกล้งให้มาสอนผมทำกับข้าว เอ้าคุณรู้แล้วเหรอ รู้สิ โธ่คุณนี่เจ้าเล่ห์จัง แล้วนี่คุณจะกลับยังไงให้ผมไปส่งไหม คงต้องรบกวนแล้วล่ะค่ะดึกป่านนี้คงไม่มีแท็กซี่แล้ว ไม่เป็นไรผมเต็มใจไปส่ง แล้วชายหนุ่มก็อาสาไปส่งเธอที่บ้านแต่รื่นไหมให้เขาส่งไกลๆแล้วเดินกลับเข้าบ้านมาเอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับลูกสาวแม่เบี้ยตอนที่6ค่ะมีหลายคนถามว่า แม่ของรื่นไหมอยู่ไหนเดี๋ยวสักพักก็ออกมาแล้วล่ะค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ